คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเทวดาชั้นที่หนึ่งนะครับ เทวดาชั้นจาตุมหาราชอีกนะครับ จะพูดถึงเรื่องของเทวดาชั้นต่ำนะครับ ก็คือพระภูมิเจ้าที่นะครับ คลิปที่แล้วผมพูดถึงนางไม้แม่ย่านางนางตะเคียนเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็ลูกเทพไปแล้ว คลิปนี้ก็จะพูดถึงพระภูมิเจ้าที่ต่อนะครับ พระภูมิเจ้าที่จัดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชชนิดหนึ่งนะครับ ในเทวดาประเภทชั้นต่ำหรือว่าประเภทชั้นล่างนะครับ พระภูมิเจ้าที่จะแตกต่างจากเทวดาประเภทอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนางไม้แม่ย่านางนางตะเคียนตรงที่พระภูมิเจ้าที่จะอาศัยอยู่ในบ้านเรือนมนุษย์เท่านั้นครับ จะไม่อาศัยอยู่ในป่าหรือว่าจะไม่อาศัยอยู่ในตัวของสถานที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ที่ใดมีบ้านเรือนมนุษย์ที่นั่นพระภูมิเจ้าที่จะสิงสถิตอาศัยอยู่ครับ ประเด็นก็คือว่า บ้านเรือนมนุษย์เนี่ยจะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาฝาบ้านหรือว่าหลังคาหรือว่าคือแปรต่างๆ พระภูมิเจ้าที่จะสิงสถิตอยู่ในบริเวณนั้นตามที่ท่านชื่นชอบครับ บางท่านท่านก็อาจจะชอบในส่วนของ เสาบ้าน ท่านก็สิงสถิตอยู่ในเสาบ้านครับ บางท่านชอบตามฝาบ้านก็จะสิงสถิตอยู่ในฝาบ้าน เรื่องพวกนี้มีในคัมภีร์ ธรรมกถาเยอะมากเลยนะครับ เรื่องของพระภูมิเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในฝาบ้านหรือในเสาบ้าน หรือว่าในพระสูตรต่างๆ ก็มีอธิบายนะครับ ในเรื่องของพระภูมิเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ในบ้านเรือนมนุษย์นะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองไปเปิดอ่านดูได้นะครับ โดยสรุปรวมๆแล้วคือพระภูมิเจ้าที่ก็คือเทวดาชนิดหนึ่งที่อยู่ในจาตุมมหาราชิกาของเรานี่แหละครับ แล้วก็ มีอำนาจของกรรมเนี่ยบังคับให้ท่านจะต้อง สิงสถิตแล้วก็พักอาศัยอยู่ในบ้านเรือนมนุษย์ครับ หน้าที่ของท่านก็คือปกป้องคุ้มครองมนุษย์ที่อยู่อาศัยบ้านนั้นให้มีความสุขความเจริญนะครับ จึงทำให้คนโบราณในยุคเก่าๆเนี่ยเขาจะสร้างศาลพระภูมิไว้เพื่อให้เทวดาชั้นจาตุมหาราชประเภทพระภูมิเจ้าที่เนี่ยเข้าสิงสถิต แต่บาง คัมภีร์เนี่ยก็จะมีอธิบายไว้นะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีการสร้างตัวของ พระภูมิไว้เป็นหลักเป็นแหล่งให้เทวดาสิงสถิต บางท่านท่านก็ไม่สิงสถิตนะครับ ท่านก็ชอบจะอยู่ในเสาเรือน ท่านก็จะอยู่ในเสาเรือนนั่นแหละครับ อันนี้เป็นตัวหลักการคร่าวๆของตัวเทวดาที่ประเภทพระภูมิเจ้าที่นะครับ ส่วนมนุษย์เราหน้าที่ของเราก็คือถ้าเป็นวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำเราก็จะทำการ บูชา พระภูมิเจ้าที่นะครับ โดยการนำข้าวของเครื่องเส้นไหว้บูชามาบูชานะครับ เพื่อระลึกถึงท่านเพื่อให้ท่านปกป้องคุ้มครองเรา อันนี้เป็นหลักการของมนุษย์ทั่วไปนะครับ แต่ในเชิงทางธรรมเนี่ยวิธีการบูชาเทวดาก็คือการ ปฏิบัติดีคิดดีแล้วก็ เอ่อพูดดีครับ นั่นแหละครับคือการบูชาในส่วนของเทวดาแล้วครับ เรียกกันเป็นภาษาทางธรรมว่าเทวธรรมนะครับ แต่ว่ามนุษย์เราก็สามารถที่จะทำควบคู่กันไปด้วยได้นะครับ คือการนำข้าวของเซ่นไหว้ไปบูชาตัวของพระภูมิเจ้าที่ที่ ที่เราสร้างศาลพระภูมิไว้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือการ ปฏิบัติดีคิดดีทำดีนะครับ หรือว่าพูดดีนั่นเอง ก็เป็นการบูชาเทวธรรมเช่นกันครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าในบ้านของเราในบ้านเรือนของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านหรือว่าเป็นตัวคอนโด หรือว่าตัวของอสังหาริมทรัพย์ที่มีสิ่งปลูกสร้างทุกที่มีเทวดาชั้นจาตุมหาราชสิงสถิตอยู่ทั้งหมดครับ ก็คือเทวดาประเภทพระภูมิเจ้าที่นะครับ ส่วนเราจะสร้าง เป็น ลักษณะที่อยู่อาศัยแบบศาลพระภูมิหรือไม่สร้างก็ไม่มีความจำเป็นนะครับ ขึ้นอยู่กับเราครับ เพราะว่าท่านไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ในตัวของสถานที่ที่นั้นอย่างเดียวท่านสามารถสิงสถิตได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นฝาบ้านเสาเรือนหรือว่าบริเวณใดบริเวณหนึ่งในตัวบ้านนะครับ เพราะว่าท่านสิงสถิตก็จริง แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะอาศัยอยู่คือในวิมานทิพย์ที่สิงสถิตอยู่นะครับ ไม่ได้อยู่ในตัวบ้านจริงๆนะครับ สร้างวิมานทิพย์เข้าไปครอบในอีกมิติหนึ่งอีกต่างหากนะครับ ท่านจึงไม่ได้มีในเรื่องของจะต้องมีที่อาศัยเป็นตัวของ ศาลพระภูมิที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แต่ถ้ามนุษย์ท่านใดสร้างขึ้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านก็สามารถทำได้เพื่อความสบายใจของมนุษย์นะครับ แล้วก็เพื่อการระลึกถึงแล้วก็บูชาศาลพระภูมิหรือว่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชประเภทพระภูมิเจ้าที่นะครับ สรุปว่ามีตัวตนอยู่จริงนะครับ เป็นเทวดาจริงๆ ขอให้เพื่อนๆเนี่ย บูชาแล้วก็คิดดีทำดีกับตัวของศาลพระภูมินะครับ เพื่อให้ท่านคุ้มครองปกป้องให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขตลอดไปครับ